เป็น O ห้าสามศูนย์ Citaro คลิปนี้พามา นั่งรถเมล์กันอีกครั้งนะครับ โดยครั้งนี้เราตั้งใจว่าจะนั่ง เอ่อสายหนึ่งสามสามแล้วก็คาดหวังสุดๆเลยว่าจะได้นั่งเอ่อเบนซ์ที่เป็นเบนซ์ Citaro ก็มาดูกันว่าเราจะได้นั่งรถรุ่นที่เราอยากนั่งกันไหมนะครับมาติดตามกันครับ ตอนนี้ในแอปเอ่อเขาก็บอกว่าสายหนึ่งสามสามที่เรารอเนี่ยครับเป็นรถชั้นเดียวกำลังจะมาในอีกสองนาที แต่ทีนี้คำถามก็คือรถชั้นเดียวที่ว่าเนี่ยคือรุ่นอะไรมาลุ้นกันครับ ตอนนี้เราก็รอขึ้นรถกันอยู่ที่บริเวณซันเทค ข้างหน้านี่สายอะไรเอ่ยเก้าสิบเจ็ดเนาะ น่าจะเก้าสิบเจ็ด สังเกตดูดีๆนะครับที่ป้ายเนี่ยเอ่อตัวเลขจะอยู่ฝั่งคนยืนเสมอ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเอ่อชื่อของสถานที่ปลายทาง ซึ่งตัวเลขเนี่ยพออยู่ฝั่งคนยืนเนี่ยตรงเนี้ยเรา ชี้ให้ดูนะครับ มันจะทำให้สังเกตได้ง่าย สังเกตคันหลังก็ได้ครับเนี่ยก็จะมี ตัวเลขอยู่เดี๋ยวผมเดินเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวเลขฝั่งเอ่อ ร้อยหกเลขสายเนี่ยจะอยู่ฝั่งริมคนยืนเสมอ แล้วก็ก็จะเป็นป้ายปลายทางอยู่ฝั่งไกลขึ้นมา สายหนึ่งสามสามที่เราจะนั่งก็มาถึงแล้ว สมใจอยากครับ เป็น O ห้าสามศูนย์ Citaro มาอธิบายกันเพิ่มเติมนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยเราส่วนตัวชอบดีไซน์รถรุ่นนี้นะ เราว่าดีไซน์เขาแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลย สวยๆ แล้วก็เป็นรถที่เป็น Family ที่มีวิ่งกันรอบโลกด้วยนะครับ โดยเฉพาะในประเทศทางยุโรป รู้สึกว่าในญี่ปุ่นก็เหมือนจะมีวิ่งนะ ถ้าผมถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะครับ อีกสิ่งหนึ่งอยากให้สังเกตที่สิงคโปร์ก็คือกระจกรถเมล์ครับ ใสมาก ไม่ว่ารถจะเก่าจะใหม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองนะที่เราพานั่ง O ห้าสามศูนย์ Citaro ใครที่กำลังมองหาสินค้าลายรถไฟ เช่น เสื้อยืดสั่งทำพิเศษ พวงกุญแจ แก้วน้ำ กระติกน้ำ แผ่นรองแก้ว สินค้า limited และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage RailFan สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ วอแหวน สระแอ ฟอฟัน นอหนู ร้านค้า Lazada และ Shopee ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ที่ด้านหน้าของวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็คือที่นั่งบริเวณหลังซุ้มล้อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณน้ำพุที่ซันเทคนะครับ ที่บอกว่าน้ำพุเอ่อที่ให้โชคดีอะไรเนี่ยฮะ อันนี้เราก็ไปตามทางนี้เลยครับ ข้างหน้านี้เราจะเห็นนี่สิงคโปร์ฟลายเออร์ ชิงช้าของสิงคโปร์สูงร้อยกว่าเมตร นี่ครับ ข้างหน้าเห็นไหมเอ่ย นี่มารีนาเบย์ ผ่านกันต่อ เมื่อกี้ที่เราใช้แตะขึ้นมาเนี่ยครับ คือบัตร เอ่อที่เราซื้อในช่วงวันแรกนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละ เพราะว่าเราใช้ อี เอ็ม วี ขึ้นมันสะดวกกว่า รถเมล์ที่เป็นลายผู้ให้บริการเก่าๆนี้ก็เริ่มหายากนะครับ อันนี้เรามาใกล้ถึงบริเวณมารีนาเบย์แล้ว เอาจริงๆใกล้มากเลยล่ะ เทียบกับเอ่อจากที่เรามาซันเทคซิตี้ ก็คือบริเวณที่คนเขาอยู่กันก็จะประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย เนื่องจากสิงคโปร์นี่เป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะขนาดไม่ได้ใหญ่มาก อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูตรงบริเวณที่นั่งตัวนี้นะครับ ลองสังเกตดูว่ามันค่อนข้างที่จะเข้าหลังมากๆเลยนั่งสบายนะ สวยไหม มองแบบนี้ กระจกรถก็ใสๆซะด้วย แต่สวยอากาศดีวันนี้ แล้วบริเวณด้านหน้าของเรานี้ก็คือมารีนาเบย์แล้ว นี่อ๋อสาย เก้าสิบเจ็ด มี โอ ห้าสามศูนย์ ด้วย แต่ผมนี่หาเรื่องลองอีกแล้ว แล้วก็มีรถที่เป็น double decker ด้วยนะครับ ลองสังเกตดูด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเอ่อเจ้าตัววัสดุนุ่มๆหุ้มเอ่อตัวราวอันนี้ไว้กันกระแทกด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลงกันที่ป้ายนี้นะครับ เราก็จะแท็บ ปัดตรงนี้เพื่อแตะลง นี่พามาดูด้านหน้าอีกครั้งนี่ O ห้าสามศูนย์ แดดจัดๆแบบนี้เนี่ยฮะ สำหรับคลิปพานั่ง O ห้าสามศูนย์ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาตามไป สถานที่สถานที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปที่ Red Dot Museum ไม่แน่ใจนะว่าพาเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้เอ่อและถ้าสามารถอัดวิดีโอได้เดี๋ยวผมจะถ่ายเอาไว้ให้นะครับ ไปมาติดตามกัน
RailFan ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน